ปลั๊กโมเดล โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ปักโมเดล วันนี้ก็อยู่กับ โอ้ชื่อยาก <laughs> DX Oshaberi Gochizo Set 01 นะครับ หรือว่า DX โกจิโซพูดได้เซตที่ 01 นะครับ หรือว่าเซต1นั่นเองนะ ก็ซื้อมาสักพักแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวสักทีก็ถึงเวลาแล้วนะครับ จะได้จบซีรีส์ กาบุ นะครับ แล้วก็ไปเริ่มซีรีส์อื่นก่อนนะ ถ้าอนาคตอาจจะเก็บย้อนหลังหรือว่า หากาบุอะไรมาเพิ่มก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ เซตนี้ก็ออกมา สักพักแล้วนะครับ แล้วก็จะมีเซตที่ 2 เซตที่ 3 ที่ 4 4 ประมาณ 2 3 4 volume แล้วนะครับ ก็จะมีตัว Poppy Gummy นะครับ แล้วก็อันนี้จะมีเซตที่ผมไม่มีก็คือคิกกัมมี่นะครับ หรือว่าคิกกัมมี่นั่นเองนะไรเดอร์คิกนะครับ ตัวที่ผมมีก็จะเป็น อันนี้ที่มาพร้อมกับเซต DX นะครับ นั่นก็คือพันกัมมี่นั่นเองนะ พันกัมมี่ออกเซตไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็ มาหรือยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าที่เห็นก็จะมีของฮันโตะนะครับ ก็คือ พวกช็อกโกแลตนั่นเองนะครับ เซตที่ 3 ไม่มั่นใจว่าเป็นของ พันชิ่งกับอย่างอื่นหรือเปล่านะครับ ก็น่าจะเป็นมัชเมลโล่ใช่ไหมหรือเปล่า เอาเป็นว่าใครสนใจก็ลองไปตามเก็บกันเอาละกันนะครับ ส่วนผมก็น่าจะเอามาแค่นี้แล้วก็อาจจะ เก็บร่างสุดยอด สักร่างหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะ โอเค ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ขนาดแค่นี้นะครับ ก็จะมาแค่ตัว โกจิโซนะครับ 2 ตัวนี้ แล้วก็ขนาด อันนี้มันจะเท่า DX นะ ถ้าดูหน้ากล่องนะครับ ถ้าแกะออกมาเดี๋ยวดูขนาดอีกทีนะ อ่ะ ด้านบนนะครับ ก็จะเป็นรูป อะไรนะ ส้มกับองุ่นนะครับ ป๊อปปี้ก็จะเป็นองุ่นนะ ส่วนคิกึก็จะเป็นส้มนั่นเองนะครับ ด้านล่าง มี แผงนู่นนี่นั่น PC PP ABS นะครับ เอ้ย MABS ด้วย อันนี้เป็น แผงใส มั้งนะ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็น Kamen Rider Gavv กับ ตัวโกจิโซ 2 อันนี้นะครับ ด้านหลัง โดนใบอันนี้ปิดไว้นะ อ่ะอีกด้านหนึ่งนี่ก็จะมีวิธีเล่นนะครับ แล้วก็ใช้ถ่าน LR 44 4ก้อนครับสำหรับ 2 ตัวใช่วะ ก็น่าใช่นะ โอเค แกะไปแล้วนะครับ แกะเช็คของด้านในไปแล้ว ก็แกะอีกรอบ แกะเช็คไปรอบหนึ่งว่าเสียงติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เก็บเข้ากล่องเหมือนเดิมนะ ชึบ อ่ะ ด้านในนะครับ ก็จะมี โกจิโซประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน สีสันต่างๆ ก็จะเป็นสติกเกอร์เหมือนเดิมนะ ชึบ ถ้าเขาออก CSM ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ <laughs> ยอมรับกันซะ ก็ไป ดาวน์โหลดพวก หน้านี้เอาแล้วก็ตัด แล้วก็ปริ้นใหม่ก็ได้นะครับ ถ้ามันพังนะ ก็แก้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดมีปัญหานะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีปัญหานะครับ แปะตรงไม่มีรอยถลอกมาจากโรงงานนะ เขาจะห่อถุงแบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวที่คั่นถ่านนะ เสียงที่ผมแปลออกก็จะมีแค่ อันนี้นะครับ ส่วน คิกกัมมี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็เสียงน่าจะอยู่ในตอนที่1นะครับ ประมาณนั้นแหละ เอาอันไหนก็ดี เอานี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ ด้านหน้า ของโกจิโซนี้ก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับ ยกเว้นขนาดที่แตกต่างกันนะ เทียบดูกับป๊อปปี้นะครับ นี่ พี่น้องพ่อลูกนะครับ ซึ่งขนาดก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมากกับความสูงนะครับ ยกเว้นความกว้างของมัน อ้าว อันนี้ใหญ่กว่า เดี๋ยวจะเทียบยังไงดี ประมาณนี้ เอาให้ชนกันนะครับ นี่จะแตกต่างกันพอสมควรนะ ส่วนบาร์โค้ดนะครับ ก็เหมือนเดิมนะ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ จะมีฐานตรงนี้ แล้วก็ลำโพง ปุ่มกดนะครับ 2 ปุ่ม อันนี้ปุ่ม อะไรวะจำไม่ได้ <laughs> อ่านว่าเป็นปุ่มกดตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ ปุ่มรีมั้ง แล้วก็ตรงนี้ จะเป็นปุ่มเด้งใช่ไหม แต่ว่าเขาเพิ่ม กดมาด้วยนะครับ เพิ่มสวิตช์ด้านในมาด้วย เพื่อที่จะกดแล้วมีเสียงออกมานะ แล้วก็ ฐานนะครับ จะใช้ฐาน LR44 2 ก้อน โอเค แสดงว่า 2 ก้อน 2 ตัวนะครับ ประมาณนี้ ด้านหลัง ความเหมือนนะครับในซีรีส์ ตัวโกจิโซอันนี้จะเหมือนสุดนะ แต่ว่าเขาจะไม่มีรูน็อตแค่นั้นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่เหมือนนะ แต่ว่าจะเหมือน ของ สูตรแอคเตอร์แทนนะครับ อันใหญ่ๆ จะได้โชว์เข็มขัดง่ายๆ อะไรอย่างนี้ว่าไปนะ อ่ะ แล้วก็ตอนแกะออกมานะครับ หรือว่าเด้งออกมานะ ชึบ ความแตกต่างนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัวมือล้วนๆเลยนะ มือก็จะเป็นมือมากขึ้นนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นแบนๆนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ จะทำเป็นแบนๆมา แต่ว่าโกจิโซในซีรีส์นะครับ ก็เป็นมืออย่างนี้นะครับ อ้วนๆกลมๆ น่ารักแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปคิกกัมมี่นะครับ คิกกัมมี่ก็จะเป็นรูปเท้านั่นเองนะ ที่ยื่นออกมาแทนมือนะครับ ส่วนรายละเอียดเหมือนเดิมเหมือนกับตัว ป๊อปปี้เลยนะครับ มีปุ่มนู่นนี่นั่น ชึบดึงออกมาก็จะเป็นรูปเท้านั่นเองนะ จะเห็นรายละเอียดว่าตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ตรงเส้นข้างบนนี้นะครับ จะเป็นมือและข้างล่างนะครับ ก็จะเป็น เท้านั่นเอง <laughs> เป็นท่าแบบกระโดดกางแขนกางขานะครับ ประมาณนี้สีก็จะเหมือนกับตัวคิกกามี่เลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากกับสติกเกอร์นะ โอเค มาแกะเล่น เวลาแกะมีเสียงไหมวะ ไม่แน่ใจ แกะเลยแล้วกัน ชึบ ก็จะมีเสียงป๊อปปี้กัมมี่นะครับ แล้วก็เมื่อกดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเสียง ตัว ป๊อปปี้กัมมี่นะครับ พูดนะ อิโตกามี่ อิโตกามี่นะครับ ต่อไปนะครับ ให้กด 2 ปุ่มนี้ พร้อมกันนะ ก็จะเป็นเสียงตอนแปลงร่างนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำการกดด้านหลังเหมือนเดิมนะ ตรงนี้มันจะเป็นปุ่มรีเซ็ตเฉยๆนะครับ ขอปิดก่อนแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้นะครับ โหมดนี้มันจะเอาไว้เล่นกับพวกกัมมี่ที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เต็มๆอีกทีนะ แล้วก็ปุ่มต่อไปนะครับ ให้กดตรงนี้ กดกี่ทีวะ ไม่แน่ใจ 2 ทีแล้วกัน เรียบร้อย
口に広がるジューシーな甘み。
ってグミだよね。グミだよね。
นั่นก็จะเป็นเสียงประมาณว่า นุ่มนิ่ม รสชาติหวาน นี่คือขนม เอ้ย นี่คือ ลูกอม อ้าว กัมมี่ <laughs> นี่คือ กัมมี่อะกัมมี่ คือขนมใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ บทแรกนะ บทที่2เหมือนเดิมกดปุ่ม
変身。
แปลงร่าง
これが俺の眷属の力。
อ่ะ อันนี้ก็คือ ตอนที่ดาบออกมาจาก พุงพระเอกนะครับ หรือว่าออกมาจากเข็มขัดพระเอก อันนี้คือดาบของฉันใช่หรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไป
どうする？二度と闇かしに関わらないか。この場で俺に倒されるか。
จงเลือกมา ว่าจะเลิกยุ่งกับขนมแห่งความมืด หรือถูกฉันจัดการซะที่นี่ นะครับบทประมาณนี้ ต่อไป
このムニッとした食感、そして口に広がるジューシーな甘み。これってグミだよね。グミだよね。
นี่ก็จะวนแล้วนะครับ แล้วก็กดอีกที อันนี้จะเป็นเสียงรวมตัวกัมมี่กับเสียงพระเอกแล้วนะครับ เสียงเยอะมากขอข้ามแล้วกันนะ
変身。これがどうする？
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดอีกที ยายเด้งก็จะเข้าสู่โหมดเดิมนะครับ แล้วก็ถ้ากดค้างตัวโกจิโซนี้จะแถม BGM 2 BGM มาให้ด้วยนะครับ เพลงแรก อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วสามารถกดเสียงกัมมี่ไปได้ด้วยนะครับ แล้วก็กดค้าง ปิดเพลงนะ ประมาณนี้นะครับ เพลงที่2กดค้างเหมือนเดิม ก็จะเป็นเพลงเชียร์ของเรากัมมี่ทั้งหลายนะครับ เชียร์โซมานั่นเองเวลาต่อสู้นะ โอเค ประมาณนี้หมดลูกเล่นนะครับ ต่อไปเป็น คิกกัมมี่นะ เปิดเครื่องจึ๊บ คิกกิงกัมมี่นะครับ เสียงเหมือนเดิมก็จะเป็นอันนี้จะออกแหบๆหน่อยนะ กดปุ่มเดิมนะครับ อันนี้ก็จะ Exclusive หน่อยนะ <laughs> มีความ Exclusive นะครับ แบบ ตัวนี้ก็จะ พูดไม่รู้เรื่องนะครับยกเว้นป๊อปปี้กัมมี่ที่เขาอาจจะพูดรู้เรื่องหน่อยนะครับหรือมีตัวอื่นที่พูดรู้เรื่องอีกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะ ค่อนข้าง ดุดันนะ กลัวไม่ได้ยิน อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหมดต่อไปเป็นเสียงโซมาเหมือนเดิม
さっきと味違う。
อันนี้ จำไม่ได้แล้ว <laughs> เขาแปลว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเจอเดี๋ยวหามาให้แล้วกันนะครับว่าเขาแปลว่าอะไร
みんな集合。
ทุกค
集まって、整列。
นอะไรสักอย่างนะครับ
変身。
เฮนชินเหมือนเดิมนะ
俺にも守れた。
ไมโมมาโมเลตะอะไรสักอย่างนะครับ
さっきと味違う。
ต่อไป
みんな集合。集まって、整列。
อ่ะประมาณนี้เสียงหมดแล้วนะครับ โหมดต่อไป อันนี้ก็จะเป็นโหมดเสียงรวมเหมือนเดิมนะครับเสียง คลิกกับเสียงโซมะนะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็ว เย้กดผิดกดผิด โอเค <laughs> มันจะมีโหมดแบบ แตะบางครั้งมันก็จะไม่ติดนะครับจะขึ้นเป็นย้าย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 อันนั้นคือโหมดแปลงร่างแล้วนะมันจะเป็นเสียงเสริมจาก DX ของตัวนี้อีกทีนะครับโอเคต่อไปโหมดพูดมากนะครับให้กด ปุ่ม ตรงนี้พร้อมกันนะครับ 1 2 3อ่ะให้เป็นเสียงอย่างนี้ ต่อไป ก็จะเอามาคุยกันนั่นเองนะครับ นี่ไม่พูดแล้วนะครับ โอเคต่อไป <laughs> อ่ะประมาณนี้ <laughs> เสียงก็จะวนๆไปนะครับ <laughs> ถ้ามีสัก 10-20 ตัวนี่ก็โอ้โห <laughs> น่าจะเฮฮากันน่าดูนะ ถ้าใครที่ชอบ character ของตัว พวก gummy พวกนี้นะครับ ที่เขามีเสียงพูดมาให้นะ ก็จัดก็ได้นะ โอเค ต่อไปจะเป็นโหมดการเล่นกับ DX แล้วนะครับ อย่าที่แป๊บนึงจ้า ไป
このムニッとした食感、そして口に広がるジューシーな甘み。これってグミだよね。グミだよね。このムニッとした食感、そして口に広がるジューシーな甘み。これってグミだよね。グミだよね。
さっきと味違う。さっきと味違う。変身。